ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องพังน้องเมย์นะครับ วันนี้ครับมาเอาสับปะรดนะครับ วันนี้ นี่ คันนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ นี่เราก็มา กับ แม่ควานนะครับ แล้วก็ควานตัวน้อย <laughs> วันนี้ควานตัวน้อยมาเที่ยวป่าสับปะรดด้วยนะครับ นี่ควานตัวน้อย สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
นี่นะครับ นี่ นี่ก็สับปะรดก็ ใกล้จะเต็มรถแล้วนะครับ ส่วนคันนู้นก็เต็มแล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้พามาเที่ยวสวนสับปะรดนะครับ ที่คะแนนที่ แม่แม่พี่พี่ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ก็จะนำมาเป็น ค่าสับปะรดนะครับ ค่าน้ำมัน ด้วยนะครับ มาเอาสับปะรดก็ วันนี้ก็มาไกลนะครับ มาไกลก็มาแถวฝั่งระยองนะครับ วันนี้นี่ ก็มาแต่เช้าครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็ สวนสับปะรดก็วันนี้ สับปะรดก็ของน้องเมย์หมดนะครับ วันนี้แม่ควานก็ มาเอากับพ่อควานนะครับนี่ ก็เป็นแม่ของพ่อควานเองนะครับ ก็มาเอา ก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ก็มา หาอาหารให้น้องช้างนะครับ ก็ประมาณสองวันสามวันครับ มาเอาครั้งหนึ่งครับ นี่วันนี้มีควานตัวน้อยมา <laughs> มาเที่ยวด้วยนะครับ นี่ควานตัวน้อย อันนี้น้องอะไรคะ
น้องกล้วยหอมค่ะ
วันนี้ตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นแต่เช้ามากับพ่อควานแม่ควานนะครับ คันนู้นก็จะเต็มแล้วนะครับนู่น อันนั้นคันใหญ่นะครับ ของเราก็เป็น คันไม่ใหญ่นะครับ ก็ ครั้งหนึ่งก็ได้กินประมาณ สามวันครับ ถ้ามากสุดก็ประมาณสี่วันนะครับ ถ้าวันไหนฝนตก ก็ต้องมาหา สับปะรดให้น้องช้างครับ วันไหนฝนตกที่ ฝนตกก็ต้องมานะครับ เพื่อให้น้องช้างได้ ทานอาหารได้อิ่มนะครับ นี่ก็บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่วันนี้ แดดแดด แดดจ้าหน่อยนะครับ นี่ก็จะมี อากาศก็เริ่มครึ้มแล้วนะครับ แดดเมื่อเช้านี้แดดร้อนมากนะครับ นี่ก็ตื่นแต่เช้า นี่ก็ใกล้เต็มรถแล้วนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวก็เอาสับปะรดขึ้นก็ เอาสับปะรดขึ้นก็จะเกี่ยวหญ้าต่อนะครับ นี่ข้างๆนี้ก็จะเป็นป่าหญ้านะครับ นี่ป่าหญ้าที่ อยู่ข้างๆสวนสับปะรดนะครับ นี่ก็ หญ้ากำลังขึ้นสวยนะครับ เมื่อเช้านี้ ฝนไม่ตกนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกเกือบทั้งวันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ นี่เอาสับปะรดขึ้นเสร็จก็จะเอาหญ้า เอาหญ้าขึ้น ขึ้นอีกรอบนะครับ นี่ก็จะเกี่ยวหญ้าให้น้องช้างไปด้วยนะครับ ช้างตัวหนึ่งก็กินเยอะนะครับ ช้างตัวหนึ่งก็กินประมาณวันละ สองถึงสามร้อย โลนะครับ นี่พ่อควานก็ดูแลสามเชือกนะครับ ก็ วันหนึ่งก็กินเยอะมากเลยนะครับนี่ นี่ก็ใกล้จะเต็มรถแล้วนะครับ นี่ก็ รถของเราก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
มีสับปะรดด้วย
พอ เมาสองวัน สามวันครั้งหนึ่งนะครับ บ่ฮ้อนบ่กล้วย
พอออกมาจากรถมันบ่
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว พังน้องเมย์ของเราด้วยนะครับ ครอบครัวเราก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ท่านเมตตา คะแนนที่ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ที่ท่านเมตตา เป็นผลไม้ออนไลน์นะครับ ที่พ่อควานนำคะแนนที่ได้ก็จะนำมาซื้อสับปะรดนะครับ เป็นค่าน้ำมัน มาเกี่ยวหญ้ามาเอาสับปะรดนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทุกๆท่าน เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาต เอาสับปะรดขึ้นรถก่อนนะครับ นี่ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ทุกท่านติดตามนะครับ